สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกันอีกเนาะครับเนาะ ตาปานคนอ้วนก็สิพา ท่านผู้ชมมาพบกับต้นไม้ นะครับ ต้นนี้แหละนะครับ ใบนี่แหละ สีเขียวเข้มครับ ปาโธ่พี่น้องเอ้ย ใบบักใหญ่บักเตครับ เป็นรูปหัวใจ รีได้ เป็นยาวรีขึ้นไปเบิ่งดูนี่ครับ ปาโธ่ เขาว่ามันเป็นไม้ฟอกอากาศได้ ต้นนี่ ปลูกไว้ในนั่น ในเฮือนในซานในกระถางครับ งามครับ เป็นสีเขียวเข้มสดใส เลื่อมเมาๆ อยู่ ปาโธ่ นะ ส่งใบมา ยื่นใบมาฮอดสิจุฮอดตา ตาปาน ปาโธ่ ถ้าบ่บอกก็ต้องฮู้ว่าต้นนี้เนี่ยมันต้องเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศแน่นอน แม่นบ่ท่านผู้ชม เฮ็ดให้บรรยากาศนี่สดชื่น ฟอกอากาศที่เป็นพิษเนี่ย พวกสารพิษต่างๆ เนี่ย มันจะต้องเก็บเอาเข้าไปไว้ในตัวของมัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้ามันไผฮู้จักชื่อมันว่ามันชื่อต้นหยังเนาะ ลองมาเว้ามาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ เนาะครับ มันคือต้นไม้หยัง ปานคนอ้วนก็บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ครับ ได้มานี่เพิ่นบอกอยู่ เจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าลืมนะครับ ลืม มันต้องเขียนชื่อไว้ได้นะครับ แต่กลับมาถามเอาทางหน้าครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดที่ฮู้ว่ามันมีประโยชน์หยังแน่ คุณสมบัติอย่างน้อยต้องฟอกอากาศ และก็เป็นรูปหัวใจยาวรี หัวใจยาวๆ รีๆ แบบนี้ ผู้ใดปลูกไว้ในเฮือนในซานก็สิมีคุณประโยชน์ เฮ็ดให้การติดต่อค้าขายยาวๆ ได้ เห็นบ่นี่ นี่ ยาวๆ รีๆ ติดต่อธุรกิจสำเร็จ แล้วก็เฮ็ดให้ผู้ที่เห็นต้นไม้อันนี้ก็ส่งผลไปถึงเจ้าของเฮือนได้ เพราะว่าหยัง พวกเขาบอก ป้า ต้นอันนี้ เฮือนอีตาอันนี้ลาวมีต้นอันนี้คักขนาดครับ ลาวก็สิมีอัธยาศัยไมตรีดี ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานร่าเริง เขียวชุ่มชอุ่มตลอด จิตใจลาวก็ดี มีเมตตา ฮักแพง บ่เกี้ยวบ่โกรธ ใจลาวคือสิเย็น คือเขียวๆ คือใบอันนี้แหละ ใจลาวคือสิมีความเย็นชุ่มฉ่ำตลอด บ่มีความร้อนแรง เว้าไปแล้วครับ ติดต่อธุรกิจมันหยังก็สิสำเร็จ เอาลาวมาเป็นหุ้นส่วนนำหม่องหนู ร้อยล้านพันล้านก็เอาลาวมาเป็น เปิดธุรกิจร่วมหุ้นกันให้มันรวยไปรอดพุ่นนะ นะครับต้นไม้อันนี้เอาเป็นไผที่ฮู้ว่าต้นไม้นี้ซื้อหยัง มีคุณประโยชน์ในเรื่องของฟอกอากาศแล้วเนาะกับมีประโยชน์ทางด้าน ไม้มงคลได้นี่สังเกตเบิ่งนี่ เบิ่งสังเกตเนาะ ปะมันจะคือต้นแก้วสารพัดนึกบ่ใบมันก็บ่แม่นครับแก้วสารพัดนึกนี่ต้องเป็นยักษ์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  หรือว่าแก้วหน้าม้าคล้ายๆกันทรงคล้ายๆกันแต่ว่าเธอนี่บ่แม่นนะบ่แม่นสังเกตเบิ่งนะ สังเกตแก้วสารพัดนึกหรือแก้วหน้าม้านี่สิเป็นช่อ เป็นก้านใบขึ้นเนาะอันนี้สิแตกนี่เห็นบ่นี่ ของเธอนี่สิเป็นง่าขึ้นครับเป็นง่าใบขึ้น แตกออกมาจากลำต้นเนาะเห็นบ่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาเป็นไผหุ่นจักแล้วสรรพคุณทางยาเด้ ทางเป็นสมุนไพรเข้าเครื่องนั่นเครื่องนี้ ตาปาน อันนี้หั่นน่ะต้องเอาเข้าไปเข้ายาตัวนั่นเข้ายาตัวนี้มันสิรักษาได้อันนั้นนี่นี่นั่น เอาก็มาเว้าให้ฟังแน่นะครับเนาะสำหรับต้นไม้ประเภทนี้แต่ที่แน่นอนก็คือว่าเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศแน่นอนครับซึ่งประเทศญี่ปุ่นนี่ถ้าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเขาสิตามหาขนาดใดแพงเท่าใดก็ซื้อครับ เพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยมันมีกัมมันตภาพรังสี เนาะประเทศเฮาก็มีพวกฝุ่นละอองจากควันของรถ จากแม่นหยังต่างๆควันจากการ เผาป่าเผาขยะเผาหยังบอก หรือว่ากลิ่นสีในเฮือนในซานกลิ่นหยังต่างๆที่มันเฮาเผาขยะข้างเฮือนข้างซาน มันก็สิดูดซับ เอาไว้นะครับเนาะเฮ็ดให้อากาศบริสุทธิ์ ตามโรงแรมตามห้องนั่งเล่นห้องนั่งรอแขกนี่ก็สิมีพวกนี้เนาะสิมีพวกนี้อยู่ได้โชว์เป็นประเภทโชว์ใบครับ ใบสวยงาม มา โท รู้สึกว่าจะเป็นไม้เลื่อยด้วยนะตัวนี้นะเป็นไม้เลื่อยไปเรื่อยๆครับเลื่อยแล้วก็แตกใบออกครับ สิมีดอกได้สังเกตเบิ่งเนาะท่านผู้ชม ถ้าดอกออกคือสีงามครับบางคนก็บอกว่าต้นไม้บางชนิดนี่ แต่ถ้ามันออกดอกนี่สิเฮ็ดให้เจ้าของเฮือนโชคดีมีชัย เฮ็ดให้เจ้าของเฮือนนั่นน่ะ สิมีดวง มีโชคมีลาภในช่วงที่ต้นไม้เจ้าของกำลังออกดอกเนาะ เอาลองไปปลูกเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อหามาปลูกเบิ่งครับ ว่าไอ้ต้นแบบนี้ เวลาที่เราออกดอกออกอย่างนี้สิให้โชคให้ลาภหรือว่าฟอกอากาศก็เฮ็ดให้อากาศ นะสดชื่นเนาะครับเนาะเอา สำหรับพี่น้องป้องปายที่ติดตาม ช่องวิถีไทบ้านท่าแฮ่ หรือว่าปานคนอ้วนก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ จิตใจเขียวชอุ่มโชคมานคือเดียวกับต้นไม้ต้นนี้แหละนี่ต้นไม้มงคลต้นนี้แหละครับนอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ได้แก้วแหวนมณีโชค ครับ สำหรับแรงมื้อนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ